สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะฮะกับช่องโยพันล้าน channel นะครับ วันนี้ก็จะไปเดินตลาดนะฮะแต่ตอนนี้ผมแวะเข้ามาที่ห้างมาทำธุระก่อนนะครับ ไปไปเดินตลาดกันดีกว่าเรา
จ๋า
จ้า
นี่สัน
ได้ อันไหน
เอามันมากมันน้อย
มัน
อันนั้น
สิคะ โลหนึ่ง
เอาโลนึงทำอะไรไหม
โลหนึ่ง ไม่ทำ
ไม่ทำ ขนาดนี้
ขนาดไหนก็ได้หนึ่งโล
อ่ะหมดเนี้ยหนึ่งโล
<laughs> ดีจังหมดนั้นหนึ่งโลจะมาซื้อทุกวันเลย
เออ
เลิศสุด
เอองำงำแงมงอม
ครับผมเพื่อนๆแล้วผมก็ไปเดินตลาดมาแล้วเนาะตอนนี้ก็ เอาของใส่รถเข็นวางอยู่ข้างนอกถ้ายังไม่ทันได้ยกขึ้นรถเนาะเราเอา มาม่ากับอ่าผักกาดหอมมาไว้หน้ารถก่อนดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยว มันจะแตกเนาะมาม่าถ้าเอาไว้หลังรถ อ่า โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะยกของขึ้นหลังรถก่อนเนาะแล้วเราก็กลับไปที่ร้านกัน ยกขึ้นทั้งคันเลยดีกว่า เยี่ยม เพื่อน ครับเพื่อนๆแล้วผมก็กลับมาถึงร้านแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลังที่จะ จัดร้านแล้วก็ทำน้ำซุปนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ไม่ได้ลงวิดีโอมา สองสามวันเนาะ วันนี้ก็เลย จะถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูเหมือนเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปทำอะไรให้มันเสร็จก่อนนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันใหม่เนาะ ไปกันครับ ตอนนี้เราก็ ทำอ่าปรุงน้ำซุปเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเนาะ รอให้น้ำซุปเดือดอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ รอให้น้ำซุปเดือดสักสี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อนๆ อ่าเราก็ไปทำอย่างอื่นรอนะเพื่อนๆเนาะ น้ำซุปเราก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เปิดหน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมขายแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอ่าสำหรับคลิปนี้เราก็เอาแค่นี้กันก่อนเนาะเอาไว้คลิปต่อไปหรือพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายที่ตลาดสดบางกะปิให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ผมขอเพื่อนๆกดแชร์เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ อ่าในช่องโยพันล้าน channel หรือ Facebook ช่องไพศาลแก้วคูณนะครับเพื่อนๆหรือ TikTok ช่องไพศาลแก้วคูณเหมือนกันนะครับ เอาไว้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ